ต้าวหยองตั้งงบ 2 ล้านสร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อและก็แม่เนาะพี่น้อง ถือว่าสุดกตัญญูอีหลีสำหรับ ต้าวหยอง ยุคลเดช หมอลำดาราแห่งระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งน้องนี่ก็ได้ทำงานหนักมา 2-3 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เก็บหอมรอมริบจนว่าได้เงินก้อนหนึ่งจากความรักความเอ็นดู จากแรงผลักดันจากพ่อเอ๊ะ ภักดี พลล้ำ รวมไปถึงแม่ๆ แฟนๆ FC สายหมอลำเฮานี่ละ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่ หรือว่าแอดมินนี่ละ มื้อนี้ก็สิได้นำเสนอเรื่องราวในแวดวงของหมอลำ โดยมื้อนี้สินำเสนอเรื่องราวของ ต้าวหยอง หรือว่า ต้าวหยอง ยุคลเดชนี่ละ ซึ่งก็เป็นหมอร้องหมอลำดาราเป็นวัยรุ่นอยู่ ซึ่งว่ากันว่านี่ก็คือลูกบุญธรรมอีกผู้หนึ่งของพ่อเอ๊ะ ภักดี พลล้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ต้าวหยอง แสดงความยินดีนำลูกนำหลานนำ ถือว่าสุดกตัญญูอีหลีสำหรับ ต้าวหยองก็ได้ เก็บหอมรอมริบจนว่าได้เงินก้อนโตก้อนหนึ่งจากการร้องการเต้นของน้องนี่ล่ะพี่น้อง จากพวงมาลัยของแม่ฮัก จากทิปจากหยังทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะ จนว่าได้เงินก้อนโต ก็เลยอยากสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่หลังใหม่ ซึ่งล่าสุด ต้าวหยองก็ได้โชว์บ้านตัวอย่าง ได้ฤกษ์เตรียมนี่สร้างบ้านใหม่นี่ให้พ่อฤทธิ์แม่เขียว ว่ากันว่าความหวังของน้องนี่อยากให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย หลังจากที่ปีที่แล้วนี่ก็ถอยรถกระบะป้ายแดง แล้วก็ไถ่ที่นาให้กับพ่อและแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่น้องก็คงสิได้ยินเรื่องราวของน้องมาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งที่พี่น้องบ่เคยฮู้ หลายๆ คนบ่เคยฮู้ ว่าก่อนน้องสิมีทุกมื้อนี้ได้ ซึ่งว่ากันว่าครอบครัวของน้องนี่บ่แม่นว่าครอบครัวสิฐานะดีพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเป็นครอบครัวคนร่ำคนรวยมาก่อน ก็เป็นครอบครัวชาวไร่ชาวนา แล้วก็ค่อนข้างสิลำบาก ว่ากันว่าพ่อกับแม่ของน้องนี่ติดหนี้ ติดหนี้นี่เป็นเงินก้อนโตพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ้านเฮานี่ก็ว่ากันว่าก็เป็นหนี้เกือบทุกหลังคาเฮือนล่ะผมว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้จากการทำไร่ทำนา แล้วก็มีลูกชายคือจั่ง ต้าวหยองนี่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล นี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ลูกสิดีได้ก็ย้อนพ่อแม่ พ่อแม่มีลูกดีก็ไปเว้าไสก็เว้าได้เต็มปากอะพี่น้อง ว่าลูกข่อยนี่ติ โอ้ย ดีหลาย นี่ก็สร้างบ้านให้ นี่ก็ซื้อรถให้ จนว่าน้องนี่ก็เก็บเงินนี่ล่ะ ไปไถ่ที่นา ซึ่งก็บ่แม่นหนี้นอกระบบดอกพี่น้อง เป็นหนี้ในระบบนั่นล่ะ ต่อไปนี้ก็สำบายแล้วสำหรับพ่อฤทธิ์และก็แม่เขียว นี่ล่ะกุลบุตรของแท้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่ากันว่าเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานี่ ได้ทำสัญญากับผู้รับเหมา แล้วก็ ต้าวหยองก็บ่ลืมบุญลืมคุณแม่ๆ ฮักเนาะ ก็ได้ขออนุญาตว่า ผมขอเอาเงินที่พี่ๆ แม่ๆ ให้มานี่ สร้างฐานความมั่นคงให้กับน้อง แล้วก็พ่อกับแม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ นะครับ ที่ให้ผมมีวันนี้ แล้วก็หาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทซอยกันนะครับ โดยสร้างที่บ้านเกิด ที่ตำบลนาทัน อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านงบการก่อสร้างนั่นก็พ่อเอ๊ะก็เผยวางไว้คร่าวๆ นี่ประมาณ 2 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่บ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเด็กน้อยอายุ 18 ตั้งแต่พ่อใหญ่เฒ่าปานนี้ก็ยังหาเงินบ่ทันได้พอ 2 ล้านอยู่เด้ ซึ่งน้องก็ใช้เวลาหาเงินนี่ หังว่าทำงานหนักเนาะพี่น้อง ทั้งเต้น ทั้งร้อง ทั้งรำ ทั้งออกงานอีเวนต์ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอยกย่องพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทะศิลป์เฮานี่ล่ะ ซึ่งว่าเป็นเปรียบเสมือนพ่อแท้ๆ ถึงแม้ว่าสิเป็นพ่อบุญธรรมเนาะพี่น้อง ขอบคุณตรงจุดใดที่น้องมีทุกมื้อนี้ หนึ่ง พ่อเอ๊ะนี่ก็เป็นมีส่วนหลายแฮง มีส่วนที่สุดก็ว่าได้ ซึ่งพ่อเอ๊ะก็ได้เปิดเผยว่าที่รับน้องเป็นลูกบุญธรรมนี่มันก็มีหลายเหตุผล หนึ่งล่ะก็คือน้องนี่มีความเคารพนอบน้อม เว้าจาสุภาพอ่อนหวาน ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักนั่นล่ะเนาะพี่น้อง ซึ่งพ่อเอ๊ะซึ่งก็คลุกคลีอยู่กับน้องกับบรรดาบุคลากรนี่ก็ว่า โอ้ย ก็ฮักหอมน้อง คือจั่งลูกแท้ๆ ว่าซั่นซะ แล้วพ่อเอ๊ะนี่ล่ะเป็นผู้วางแผนการใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างให้สำหรับน้อง เพื่อว่าหยัง เพื่ออนาคตของน้อง น้องอายุยังน้อยอยู่ บางเทื่อความคิดความอ่านก็สิ บางเทื่อก็สิหุนหันพลันแล่น ก็ต้องมีพ่อคอยบอกคอยสอนอยู่บ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเอ๊ะเป็นอย่างสูงเลย ถ้าเทียบอายุแล้วเนาะพี่น้อง 18 ปีหาเงินได้ขนาดนี้ เว้าเรื่องหาเงินบ่ปานใด แต่ว่าก็ต้องมีความมีระเบียบวินัยในการใช้เงินพร้อม จั่งสิเก็บได้ปานนี้เนาะพี่น้อง ขนาดหมอลำ นักร้องดังๆ บางคนนี่ดังว่าซั่น แต่ว่าบัดบั้นปลายชีวิตก็ลำบากก็มี เพราะหยัง เพราะการใช้เงิน ระเบียบในการใช้เงินของคนเฮานี่ล่ะ นี่ ถือว่าน้องนี่ก็มีระเบียบวินัย ซึ่งน้อง Tao Yong นี่ก็เป็นวัยรุ่นที่ว่าน่ายกย่องอย่างหนึ่งก็คือเหล้าบ่กินยาบ่สูบ เป็นเยาวชนต้นแบบได้ผมว่า ก็นี่แหละเนาะพี่น้องก็แสดงความยินดีกับน้องนำซึ่ง หลังจากข่าวนี้ได้ มีการไลฟ์สดแล้วก็โพสต์ออกไปจาก Tao Yong นี่แหละเนาะพี่น้องก็มี บรรดา FC แฟนคลับแล้วก็ศิลปินในแวดวงของหมอร้องหมอลำนี่ก็เข้ามาแสดงความยินดีนี่กับน้องนี่เป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็เว้าแบบเดียวกันเนาะพี่น้องว่ายินดีกับต้าวด้วยนะคะ เด็กอายุ18ปีทำได้ขนาดนี้เก่งอีหลีขอชื่นชมด้วยใจจริง ก็ว่าจังซั่น แล้วก็ยินดีกับ Tao Yong อยู่คนเดชพ้นล่ำยอดเยี่ยมเด็กกตัญญูค่ะ ก็ พอแต่เห็นคอมเมนต์ก็ดีใจเนาะพี่น้องดีใจนำลูกนำเต้านำน้องนำนุง เนี่ยพี่น้องเด็กน้อย ผู้ใหญ่ มันบ่ได้เกี่ยวกับอายุดอกคนมันสิดีคนมันใฝ่ดีบางคนเฒ่าผู้แห้งแล้วก็ บ่ซ้ำเด็กน้อยว่าซั่นซะ นี่เด้อลูกหลานเอ้ยผู้ใด บ่ทันได้มี ผู้เป็นแรงบันดาลใจเนาะพี่น้องเนาะลูกเต้าเหล่าหลานเฮาก็ให้มาเบิ่งอ้าย Tao Yong นี่ล่ะ เอาไอ้ Tao Yong เป็นเน็ตไอดอล เอาสิ่งดีๆของเพิ่นนี่ไปพัฒนาชีวิตของเจ้าของ สำหรับหมูหยองนี่ถือว่าเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งมากอดทนและก็สู้กตัญญู สมกับคำที่เพิ่นว่าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Tao Yong กับลูก Tao Yong ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อันนี้พี่น้องมีแต่คนชื่นชมคนเฮ็ดดีเขาต้องชื่นชมให้กำลังใจ ก็ว่ากันว่าจังซั่น สำหรับ บ้านที่น้องสิสร้างนี่ก็ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็สิเอารูปบ้านขึ้นมาให้เบิ่งซึ่งก็ได้เซ็นสัญญากับผู้รับเหมานี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยหลัง2 ล้านเนาะบ่แม่นหลังน้อยๆเด้พี่น้องสร้างอยู่บ้านเฮา ที่บ่ได้ซื้อเนาะบ่คือบ้านจัดสรรเด้บ้านจัดสรร2 ล้านหลังบ่ใหญ่เด้อันนี้ที่น้องก็มีอยู่แล้วก็ เอาเงินไปสร้างซื่อๆมันก็ได้หลังใหญ่นั่นแหละบัดนี้เอ้าให้ถือซะว่าอวยพรล่วงหน้าสำหรับน้อง Tao Yong ถ้าสร้างเสร็จเข้าไปอยู่มื้อใดกะสินำเสนอข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกแต่ว่า สำหรับ บ้านที่สิสร้างนี่กะ ว่ากันว่าอวยพรล่วงหน้าก็เข้าไปอยู่แล้วก็ขอให้เจริญร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงผู้ใดไปอยู่บ้านหลังนี้ขอให้ มีความก้าวหน้าในชีวิตการงานทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับมื้อนี้ก่อนจากลากันไปก็ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ